สิ 2 โมงแล้ว เราสิไป เผื่อสิออกปากซ่องอีก สบายดีพี่น้อง
เดินหน้าอยู่เนาะ
อะ
ฮัลโหล
คือไปส่องมึงก่อน
เออ นะ
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่ หันมาพี่
บ่
กินน่ะจนกองหาภูเขาแล้ว
สิเอา สิสั่งเขา
สบายดีพี่น้อง
มื้ออื่นพุ่นจะสิสั่งเขา
สิขึ้นไปเจาะเบิ่งยายก่อน เป็นแนวใด
นะ สบายดีพี่น้อง
นั่งกินบักพร้าวอยู่ลูกน้อย น้องอำ
ไปเที่ยววิลล่าทำการ
อยากไปเที่ยววิลล่าอีกเด้
ผู้บ่าวเมืองวิลล่า อันแซดมา
ยังบ่ทันได้เคยกินผู้บ่าววิลล่าเด้อ ไปครั้งนั้นกินแห้วมาสองเทื่อ กินแห้วเบิดสอง กินจนบ่อยากเลยแห้วนี่
ไป ว่างแล้วบอกเขาเลย
โอ้ย เจมานะแซดมาไปนะ ปีใหม่นี่ไปเฮา
เออ
บ่ยอมค่ะ สิกินให้ได้
ยังบ่ได้กินผู้บ่าววิลล่าจักคน เออ จักคน จักคน นี่เนาะ ตอนนี้เฮามาเบิ่งยายอีกเนาะ เราแก้เสื้อ ใส่เสื้อให้เรา โอ้ย
เรียกว่าแอบถ่ายผู้บ่าว ผู้บ่าวละ เป็นตาแพงหมด
คือลาวเป็นตาแพงแท้บ่ฮะ คือลาวเป็นตาแพงแท้ผู้บ่าว รับคักรับแน่แท้เอา
รับคักรับแน่แล้ว
ตื่นแล้ว
พี่น้อง
ผมเป็นโปรตีนกูหมุนเลย
ปั๊บ
ตีต่อมากิน
อยากกันจัง
ป้า ตัวมันเห็นกระห่อนเนาะ รู้นี่
แข็งเลย เอาขึ้นบ่ได้
ห่อนอะไร
สบายดีพี่น้อง สบายดีเหยียดแข้งข้างเหยียดแข้ง
อย่าว่า อย่าว่าได้แกงหน่อไม้อีกนะ
โอ้ย
ต้มหน่อไม้อีกแล้วหมอ
ทั้งแกงทั้งต้มนะ แกงแต่ปลา
พี่น้อง
เมนูหน่อไม้ เมนูเทาเบิดเท่านั้น
สองอย่างเนี่ยบ่เลี้ยงตายเกลี้ยงไปท้องด้วย
โอ้ย นอนบ่ได้บ่นี่นะ
บ่ได้ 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 บ่ได้
เห็นหมอนกับฮ้อนนำลาวเด้ อันนี้นะ
ว่าเป็นมันลมนะ ถ้าลมหน่อยมันทาง
โอ้ย ลาวรถ ทางบ่เป็นหยังดอก
อิงใส่ทางหน้า เอามาเอาหมอนมาอิงทางหน้า ก็สิ
อยากก้มลงทางหน้าบ่
ก้มทางหน้า ผัดฮ้อน สบายดีพี่น้อง แล้วก็ให้เอาออก ก้มหน่อยนึง แล้วก็ให้เอาออก
กินได้แต่แอนชัวนะ
รอกินกับเกลือด้วย
แม่น ได้แต่เอ็นชัว
คือได้หมักแตง
โอ้ย
ตลาด
โอ้ย ก็นึกว่าปลูกเอง
บ่ โอ้ยจะไปถามมาปลูกซะ ก็ยังว่าหมู่ เห็นหมู่เดียวกันเขาว่าเฮ้ยมักแตงน่ะได้ซ้ำได้แหละ มักแตงก็ได้ซ้ำนั่นแล้วว่ะซ้ำปลูกแต่ปีที่แล้วนั่นแล้วว่ะ ปีนี้ห้องบ่ได้ปลูก <laughs> บ่ได้ปลูก
คันแม่นซั้นก็เฮ็ดสวนแหล้วเนาะปานนี้เนาะ
โอ้ยอาจารย์ก็ ใกล้อยาก เก็บแล้วแหละห่อเขาน่ะ ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังใกล้อยากเก็บแล้วห่อเขา
น้ำเย็นบ่ลูบนี่
แม่น
แม่น เอา
โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
น้ำมันธรรมดาแล้วก็มาจากน้ำเย็นในตู้
นั่น เราจั่งสิเย็นแหน่
พอมีแห้งแหน่จักหน่อย
ลูบไปลูบมากอ่ะห่อนเขาห่อนเขาไปถอกมาใหม่
ของอากาศมันร้อนเนาะ
จากห่อนแห้ง
บ่มันนี่เอาเลยจะเอาไปสั่ง
อือ
ท่านว่าเอาพ้นกับผัดบ่ตก
จุก
ไปปากช่องบ่
แม่เขาก็มาได้
ตั้งด่านบ่
ฮะ
ตั้งด่านบ่
แม่น ตั้ง
อืม
ซื้อเข้มเพิดซื้อถุงยางมันนี่ละ
ซื้อ ซื้อแนวใช้ เป็นเพิดแน่
ซื้อหมากไม่
ซื้อหมากซื้อเสียกมาให้เอื้อแน่
คุณนั่งเขา
ได้ยะได้ยังดอกแนวกินก็ได้หมกแตงกับหมกถั่ว แต่มันราคาถือกัน
ผู้บ่าวไม้อ่อนบ่ได้ขา อั่น บ่ได้ล้มงัว อั่น เอาซี้นมาอั่นขายนำพี่บ่วะ
คือสงอย คือสงอย
คือว่ามันชื่นเมื่อวานก็เจ้าก็ลบ สิ่งก็โอ้ยอย่าว่าเถอะ
กินน้ำอยู่
กินอยู่ เงินให้กับคิวคิวจะ ช่วง สิขายไงสิขายงัวแม่ม่านอะไรเท่านั้น
หึ อือ
มาบ่ค่อยสิจะซื้อ
ไม่ไหว
ตายงงมา ซื้อก็สิเป็นหยัง
สมจริง
ซื้อแล้วก็ซื้อลูกมันแน่ซื้อแม่มันนำ
ซื้อแล้วก็ซื้อ สมมติว่าอัน 5,000นี่เจ้ากระจายค่าแม่มันน่ะ 4,000นี่อันนี้ก็ 1,000 ลูกมันซื้อ
เออแม่น แม่
ไม่ได้เป็นหยัง
เลาจ่อยแรงอีหลีพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ได้กินข้าวมานี่
คอยซื้อได้ซื้องัวมัน
จักเดือนแล้ว
งัวกระปู
เดือนปลายเลยป่ะ
ซื้อลูกมัน ซื้อแม่มัน
บ่เป็นหยัง
เลาก็เก่งเนาะยายเนาะ
ซื้อลูกมันมาก่อน
เดือนปลายสิเข้า 2เดือนแล้วบ่จักเนาะ
เขาก็บ่ไหวมื้อเช้ารีบไปซื้อยาแต่เช้า
1,000
เป็นหยัง
ไข้ขึ้น
ไข่
อืม
แม่บ่ลูกไข่ อีก้าน่ะบ่ยอมไข่ดอกบ่อยากไข่อีกก็บ่ยอมอีกนะ สู้มัน <laughs> บ่ยอมไข่ แม่บ่ลูกผัดยอมมันไข่ซะ
แล้วมันน่ะไข้แล้วมันบ่ไหว แต่กินยาหนักถึงมันเตียงนอน
พัดลมน่ะก็เปิดนะมันก็ร้อนซื่อซื่อ
เออเปิดไล่ก็
แม่น
โหน่าฮ้อนแท้พัดลม
ฮ้อน
ยายเลาก็เก่งเนาะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเป็นเดือน เลาสู้อีหลีเดะ
สู้เป็นสู้เลย
อือ
บ่แม่นโรคหยังอะโรคทรมาน เนาะว่า
ทรมาน เจ้าของ
ทรมานเจ้าของเราเองหั่นแหละ ถ้าได้นอนคือสิมีแฮงอะ
แม่น
ถ้านอนบ่ได้นี่สิว่าแนวใด
ถ้าได้นอนก็สิมีแรงแหน่
อือ มันนั่งอยู่แบบนี้มันก็ห่วย เจ็บหลังเจ็บแอวเจ็บก้นไปเบิดเลย นั่งคนเฮาดีๆก็ลองมึงดูหนังโลด
คันอยากกินน้ำน่ะเลาบอกอยู่นี่
บ่มีแต่ถาม
บ่ ถามเอา
อืม
กินบ่น้ำถือหัว
แม่กินบ่น้ำแม่ กินบ่น้ำ น้ำกินบ่
บ่กิน
บ่กิน
FC เพิ่นว่าอิหยังเกาะคือบ่พิงอิหยังสักอย่างนี่แหละ ลืมอ่านบ่ได้อ่าน เลาพิงแล้วเลาเจ็บเลาว่าทางหลังน่ะ
แม่น
แม่น
จะทิ้งบ่ได้อีกมันขนาดจักมันยัง
อิงบ่ได้
พิงบ่ได้
พอแห้ง
อิงแล้วเราเจ็บหลังนี่
พี่น้องเอ้ย พิงแล้วเลาเจ็บ
มันเป็นนี่
แล้วบัดนี้
ขนาดนอนยังนอนบ่ได้ได้นอนข้างนั้น
เพิ่นแนะนำว่าให้เอาวาสลีนเด้อมาทาแผลนั่น วาสลีนทา
มันอันกับมันบ่ได้เป็นแบบแผลได้อ้ายมันแบบมันกระด้านนั่นเด้
อืม
เออมันด้านนั่น ก็บ่ได้บาดบ่ได้หยัง
คันเป็นเพน่ะเอานวดใส่กระเซ้า
เออบ่ได้เป็นแผลบ่ได้เป็นบาดดอกแต่มันด้านซื่อๆ
มันมอนได้นวดใส่ ง่ายแค่พึดมองได้เห็นนี่ ใส่เป็นพึด
เฮาเบิ่งอยู่มันบ่ได้แผลอันนั่นดอกมันด้าน
อืม
แต่เฮานั่งหลายเนาะมันก็ด้านคือตุ้มของเฮาเฮานั่งเต็งนี่แหละอะ
มื้อนี้ก็ถ่ายบ่นี่
ใช่
สองเทื่อ
กระด้านคือกัน
อืมปวดหัวซะ
ยังบ่ได้นอนเลยบ่มื้อนี้นะ อยู่จั่งซี้
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนอยู่จังซี่
อ๋อ
แต่ว่าเฮาว่ามันบ่แม่นโรคอย่างอื่น
แล้วเมื่อคืนนี้เลานอนลงไปแหน่น้อยหนึ่งแล้วบัด
โรคทรมาน
นอนลงไปผัดไอ บ่แม่นไอดอกเนาะ สาวหายใจ
แม่นมันจะผืดเพิ่นว่า
หัวใจบ่อยากติด
หายใจฝืด อือ
หัวใจอยากขาด เมื่อคืนนี้
ใจอยากขาด
มันก็นอนลง
ใจอยากขาดแล้วผัดคางขึ้นเสียงดังขึ้นดังขึ้นไหม
แม่น
นอนลงไปแบบมันจะผืดแล้วอะไรก็ นอนก็ว่าบ่แม่นโรคอย่างอื่นมันโรคทรมาน ทรมานอีหลอทรมานละเองนะ บ่ได้อยู่บ่ได้นอนนอนได้ยังสิไข้ มันมีแฮงแหน่
อืม สิบังละตูดไปเท่มัน
อันนี้กินก็กินบ่ได้แถมยังนอนบ่ได้
บืนไป
น่ะ เลาบืนนะ เลาบืนอยากไป
อยู่ใช้ก็ต้องคือ
อืมบืนอยากไป
สิมีแฮงแหละ
เออเออเออ แต่อยากตูดไปแบบบ่อนได้บ่อนหนึ่งที่มันเย็นๆนั่นเด้
เจ้าจะมาพี่ได้ลงได้นี่นะตูดลงตูดลงเลย
นั่ง
มันร้อน มันบ่เป็นตานั่งนะ
อืม
อืม
แฮ่งดีมื้อนี้ร้อน
อืม
อากาศร้อนนี่
ไม่แห้งเราฟังได้เราเสียงเราฟัง
ไคแหน่แล้วซะ เจ้าเป็นไข้
ใช่แน่ได้กินยาแล้วเลยไปยามากินแต่เช้า
มองเขาได้อันน่ะอีเอื้อย
อืม
ในหน้าต่างน่ะมอง
มองตา
อือ
มองลงคลองได้มันเลย
อืม บัดเราอยากใส่แล้วเราจั่งมาเอาในนี้ ไปใส่ในหนองเราน่ะ
อืม
อืม ได้
อือ เพราะว่ามองสั้นแล้วมันใส่ปลามันก็บ่ได้ มันลงพื้นเบิดแล้ว
มันหลอด
อือ
ก็แม่นนั่นนะมันหลอดคือ
อ่อนเนาะ
อ่อนแล้วอะ อะไร
เฮ็ดหยังก็เมื่อยนำเลาโอ้
เป็นตะเกียบที่
ดูผู้ขาเลาผัดไข้
โอ้ ถ้านาเจ็บ
ขาเลาผัดบวม
ขีดเข่า มันลงใส่ห่อเขามันโท
ขาเลาน่ะ มันบวมหยังเกาะแม่ตา บวมน้ำซั้นบ่หรือบวมอิหยัง
แม่นบวมแบบ เรานอนบ่ได้เลยอ้ายมีแต่นั่งแบบน้ำมันลงตีน ถ้าเขานอนได้น้ำมันสิแล่นขึ้นแถวหลังแถวโตเขาเด้
อืม
มันก็บ่บวม มันนั่งบ่ได้มันนอนบ่ได้ดอก
กับพวกมันพลังมันบวมนะพวกมันพลังมันอยู่ข้างใน
ตากแดดเด้อลูกเอ้ยตากแดดเด้อ สิออกปักช่องอยู่บ่ อืม เอาพอ
เลาแง้นแง้นไปนะ เลาเมื่อยบ่หรือเลาเป็นหยัง
เมื่อย
เมื่อย
คันเอาหมอนใส่อกนี่ บ่ได้
อืม
ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน
อยากนอนบ่เจ้าหรือแนวใด
แล้วบืดแล้วมันมัดแล้วถ้ายังบืดอยู่พูดน้ำลาวนั้นเรามีแต่บืดอยากไป
มัน อยากอยู่บ่อนมัน
เรา
อืม
เย็นๆแบบนี้นะ
มีแต่อยากไป
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
เอาคิดนะ
มันเย็นเย็นก็ได้ร้อนไปเบิดอันนี้ก็ดาย
ขนาดจับแล้วยังบ่ให้จับจับแล้วเรือแล้วก็พืดออกพืดออก
อืม
อืม
ป้าไปงวยไปเด้อ
อืม
ก็เพิ่นโง่มีแต่โง่ โอ้บ่ได้
คันปลาผัดโง้ยไปทางใหม่
อืม
โอ้โห
โอ้ ทรมาน
ลูกทรมาน
ลูกทรมาน
ลางเทื่อลูกเหื่อมานี่มาดึงมือเฮาออก เฮาปะออกกะหงายไป บางคนบ่ได้สติเลยเนาะ
โอ้โห บ่ทันเด้อ โอ้
มาสามเดียวกะบ่คือบ้านคือเมือง คือว่าบ่ปานนี้ อันนี้ก็ทรมานอีหลีเนาะ บ่แม่นว่าทรมานลูกเต้า เลาทรมานเลาเอง เลาบ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะ
ปวดขาบ่จัก
ปวด
เมื่อยนำเด้เนาะ โอ้ แม่เอ้ย จักเมื่อยจักพลอยจักอีหยังแหละ สารพัด สภาพนี้แหละพี่น้องเอ้ย คู่มื้
อ ก็แม่น
ต้นซะ
แบบนี้ล่ะบ่แม่นเป็น 2 อาทิตย์แล้วบ่แม่ตา ที่จับอยู่แบบนี้นะ หรือกว่า
กว่าแล้วเนาะ
กว่าแล้วเนาะ
พอดีเดือนหนึ่งให้เฮามาแต่สวรรค์
เดือนละ
อ้าว เดือนละเด้ เดือนหนึ่งเถิงกว่าเดือนเมื่อวาน เจ้าสิว่าแม่
หากดีอยู่อย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดีที่แบบว่าเลาบ่เจ็บ
แม่น
เจ็บอยู่ ลางเทื่อจมโคท้อง แล้วบ่มีหยังเนาะ
มันก็คางอยู่ เฮากิน ก็กินอยู่นม ก็มันหากมันเป็น
บางคนน่ะสิป่วยเจ็บแบบว่าฮ้องคางดังๆ คืออีพ่อน่ะเนาะยาย
นี่เลาบ่ได้คาง
คืออีพ่อน่ะแบบสามบ้านสี่บ้านได้ยิน
แม่น คาง
ฮ้องโอยโอย
โอยโอย
คางหุ่นหุ่น เป็น 10-20 นาทีพู้นละจั่งลง เลาคางมาบาดใดคือเลาสิไปนี่ อีพ่อก็ได้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบใจหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้แม่บ่าวลุงกับแม่บ่าวต้า
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ พ่อลุงแม่ป้าทุกผู้ทุกคน ที่คอยให้กำลังใจมาตลอด ขอขอบบุญ
ขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้กำลังใจ
เฮาแหละ เฮาก็ได้
ฮอดเดือนแล้วแม่นบ่ลุงจะมานะ
เดือนปลาย
เดือนกว่าแล้ว
พู้
แต่ไปสวรรค์กับเดือน
เออเอาเทิงไว้โลดแม่นบ่ลุงเอาเทิงไว้
เป็นเดือนกว่า
ถึงเดือนแต่วันที่ 16
หากเลาอยู่บ่ม่วนเลาก็สิค้ำพื้นออกมาเองแหล้วหั้นเนาะ
แม่น
แล้วก็โลก
แนวใด
อืม
ขอบคุณผู้
แนวใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะ
คนเนาะ
ที่ให้กำลังใจ
แล้วก็เป็นกำลังใจเนาะให้มาตลอดนั่นแหละ ยายเราก็สู้สุดความสามารถ
แม่นเลาสู้อีหลี เลาสู้ขนาด FC เพิ่นยังว่าเลาสู้อีหลี ขังเด้อ
เอา
เอาผ้าขังเด้อทางเราอายแดด
อายแดดมา